วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เพื่อทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนจักราวตารรอบปฐมทัศน์ โดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประธานอำนวยการโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและทอดพระเนตรวิดีทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตาร ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมสืบสาน รักษา และต่อยอด ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารนี้เป็นตอนที่แสดงกฤษดาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามโอรสของท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา เพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระราชจักรีวงศ์ที่ผดุงความสุขความสงบให้กับพสกนิกรชาวไทยตลอดมา แสดงโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะแขนงต่างๆอาทิด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์คีตศิลป์รวมถึงการออกแบบพัตราภรณ์เครื่องแต่งกายที่มีความวิจิตรประณีตและงานฝีมือช่างเทคนิคการทำฉากที่ยิ่งใหญ่ทันสมัยตระการตา เมื่อจบการแสดงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตกรรมการดำเนินงานจัดการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพกราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะทำงานผู้กำกับและนักแสดงมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรูปหล่อพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับผู้ที่สนใจสามารถรับชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารได้ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา วันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสภากาชาดไทย ณ วัดพระบรมธาตุสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกาย ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสมทบการบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานและโบราณวัตถุภายในวัดพระบรมธาตุสวี ปัจจุบันมีพระครูจันทปัญโยภาสวิเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุหกรูปและสามเณรหนึ่งรูป วัดพระบรมธาตุสวีเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยในรัชสมัยพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรตามฮอนลิงพระผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชได้เคลื่อนทัพผ่านมาประทับแรมที่วัดร้างบริเวณนี้ ได้พบกาฝูงหนึ่งกระพือปีกส่งเสียงร้องอยู่บนกองอิฐที่ปรักหักพัง จึงมีพระราชกระแสให้รื้อกองอิฐที่ทับถมออกพบฐานเจดีย์ใหญ่ภายในมีพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ขึ้นใหม่เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชาและพระราชทานชื่อว่าพระบรมธาตุกาวีปีกเป็นภาษาปากใต้หมายถึงกระพือปีก ภายหลังเกิดการเพี้ยนคำจึงกลายเป็นพระบรมธาตุสวี ต่อมาเมื่อมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีวัดแห่งนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่อีกครั้งเนื่องจากยอดพระธาตุได้หักพังลง และได้รับการทำนุบำรุงจากพุทธศาสนิกชนเรื่อยมา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานของชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงสักการะพระบรมธาตุสวี ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ได้รับอิทธิพลทางศิลปะมาจากพระบรมธาตุเจดีย์ของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ความสูงจากฐานถึงปลายยอด สิบสี่จุดสองห้า เมตร ฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ประกอบซุ้มช้างและยักษ์ มีบันไดทางขึ้นอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ส่วนฐานชั้นบนเป็นซุ้มพระล้อมรอบ ด้านบนองค์เจดีย์ประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกสีทอง มีเจดีย์ขนาดเล็กประจำมุมทั้งสี่ทิศ รอบนอกพระบรมธาตุล้อมรอบด้วยระเบียงคด ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆตลอดแนว ทั้งนี้กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะพระบรมธาตุสวีครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีการจัดงานนมัสการพระบรมธาตุสวีประจำปีในช่วงเดือนหก และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีพิธีสมโภชผ้าพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุสวีในช่วงเดือนแปดของทุกปี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งมีการจัดแสดงมโนรา ดนตรีไทย และรำวงย้อนยุค โดยถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญของจังหวัดชุมพร นอกจากนี้ยังจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ภายในวัด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพระพุทธศาสนา สังคม และวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคใต้ รวมถึงเป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าประวัติความเป็นมาของบรรพบุรุษอย่างภาคภูมิใจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทอง เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านผู้หญิงวันพิมลสรเทศ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจขาดเลือด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ หนึ่งร้อยสาม ปี ท่านผู้หญิงวันพิมลสรเทศ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นบุตรีของหม่อมเจ้าชายสมภพเกษมศรีกับหม่อมเยื้อนลักษณะประไน ในวัยเด็กเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ด้านการทำงาน ท่านผู้หญิงวันพิมลทำงานที่บริษัทเดินอากาศไทย และ Bird and Co Exchange หลังเกษียณจากงานประจำได้ปฏิบัติงานถวายที่มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครด้วยความจงรักภักดี มีจิตเมตตา ด้านครอบครัว สมรสกับศาสตราจารย์อรุณสรเทศ อดีตอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยของรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในสมัยรัฐบาลศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ มีลูกชายและลูกสาวรวมสองคน วันนี้ณวัดท่าโพ ตำบลท่าวัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเชิญพระกฐินพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน เชิญไปถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดท่าโพซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ปัจจุบันมีพระราชยานมุนีวิ จรัญโอภาโสเป็นเจ้าอาวาส โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายศรีธรรมราชแก้ว รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และนายชวกิจสุวรรณคีรี รองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีและร่วมสมทบปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมจำนวน ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบห้า บาท นอกจากนี้ยังมีการมอบเงินเพื่อสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาและสนับสนุนวงดุริยางค์ของโรงเรียนในพื้นที่ด้วย อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน หลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ และทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อสนับสนุนด้านการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งในด้านทุนวิจัย อุปกรณ์เครื่องมือศึกษาวิจัยที่ทันสมัย นอกจากนี้ทางสำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้อีกสองแห่ง คือห้องรับรองชั้นสอง อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที